โค้ชด่วนตอบโดนเด้งจริงไหมหลังพาไทยชวดแชมป์โลก บิ๊กติ๋มเรืออากาศโทชาญฤทธิ์รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย FVC เปิดเผยว่าประเทศไทยจะได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอีกครั้งในปี 2023 หลังจากที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในปี 2022 โดยจะใช้อินเตอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสังเวียนจัดการแข่งขัน เรืออากาศโทชาญฤทธิ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการแข่งขันในปีหน้า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่ 3 ประมาณช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งได้มีการหารือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB เรียบร้อยแล้ว สนามแข่งขันจะเป็นอินเตอร์สเตเดียมหัวหมาก ปีหน้าทุกรายการมีความสำคัญต่อการเก็บคะแนนสะสมจัดอันดับโลก มีผลต่อการไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ฉะนั้นก็ต้องเป็นเจ้าภาพจัดรายการสำคัญ ทั้งนี้ผ่านมาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกมาตลอดทุกปี นับตั้งแต่ปี 2018 จำนวน 2 สนามที่กรุงเทพและนครราชสีมา และปี 2019 จำนวน 1 สนามที่กรุงเทพ อีกทั้งยังมีกำหนดเป็นเจ้าภาพในปี 2020 ที่จังหวัดภูเก็ต แต่ต้องยกเลิกเนื่องด้วยการระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมานั้น เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2018 จบอันดับ 15 ปี 2019 อันดับ 12 ปี 2020 ไม่มีการแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ปี 2021 จบอันดับ 16 และล่าสุดเมื่อปี 2022 จบด้วยการคว้าอันดับ 8 มาครองได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวในกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลว่า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เตรียมที่จะดึงตัวโค้ชคนใหม่ซึ่งเป็นโค้ชผู้หญิงเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนโค้ชด่วน โดยปรากฏชื่อของอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยรวมถึงโค้ชวอลเลย์บอลชาวต่างชาติอีกด้วย